วันนี้ Mua Mark จะมาพาทุกคนนะครับไปดู 11 ที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพังงานะครับด้วยเงินของ Mua Mark เองเลย ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นกันไปเพราะงั้นทัวร์ครั้งนี้นะครับได้รับแรงสนับสนุนนะครับจากบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดนะครับผม มีที่ไหนกันบ้างนะครับที่น่าไปที่ Mua Mark อุตส่าห์ไปค้นเจอเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าแต่ละที่มันจะสนุกขนาดไหนและก็น่าเที่ยวหรือไม่นะครับ ที่แรกนะครับล่องแพไม้ไผ่และแคมปิ้งนะครับตรงจุดนี้เนี่ยบังเอิญต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่า Mua Mark เนี่ยกำลังจะหากิจกรรมท่องเที่ยวและบังเอิญนะครับเราขับรถเนี่ยไปเจอพอดีนะครับซึ่งมันทำให้เรารู้ว่าสุทินกรุ๊ปอันนี้ครับมีรับจ้างล่องแพด้วยครับเพราะงั้น Mua Mark ก็เลยลองเสี่ยงชีวิตกับภรรยาลองตัดสินใจไปกับเขาดู ว้าว
ครับได้เลยครับ
มาครับมาครับ มาครับพี่ขึ้นมาไหม
<laughs> มันอยู่นู้นเลยได้เลยครับ
อ๋อ
บรรยากาศดี
โอ้
เดินไประยะทาง3 กิโลนะครับบนทางน้นนะครับเอาทางน้ำ4 กิโล
โอ้
ครับ
ในเขตนี้นะครับมีรับจ้างล่องแพเยอะมากๆเลยนะครับ Mua Mark เองก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันแต่ไปติดใจตรงสุทินกรุ๊ปเนี่ยนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันมีความรู้สึกเหมือนกับเป็นคนพื้นที่นะครับเท่านั้นไม่พอนะครับแต่ยังรู้สึกถึงความอบอุ่นในการเชื้อเชิญของเขาด้วยนะครับ Mua Mark ก็เลยตัดสินใจเป็น2คนครับที่ไปล่องแพกับพี่ๆของเขานะครับไปกันเลยครับ
<laughs> ไม่เคยล่อง
ไข่เย็น
อ๋อ
ในการล่องแพครั้งนี้นะครับต้องบอกตรงว่าคุณพี่ตรงนี้มีความเชี่ยวชาญในการพาเราล่องมากๆเลยนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยใสมากๆเลยนะครับทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดนะครับที่ทำให้เราเห็นรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันมีแบบ feeling แบบนี้ในจังหวัดแถวภาคใต้ด้วยเหรอเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็แน่นอนว่าที่นี่ก็มีสิงสารสัตว์ด้วยครับโดยเฉพาะงูป้องทองหรืองูเหลือมนะครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ข้างหลังก็มีอีกหนึ่งแพเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจับดีๆนะจับดีๆนะ
เขายกมือเลย
ด้วยความพยายาม โอ้ แต่ผ่านดีๆพอแล้วพอแล้ว Mua Mark นี่พยายามที่จะไม่จับแพเลยนะครับจมเป็นจม
ดูหน้าพี่มัวมาร์คตื่นเต้น
แต่ว่ามันมีความปลอดภัยนะครับ
ไหนอ่ะ
Mua Mark ก็เลยมั่นใจในเรื่องของการที่จะชูกล้องมาถ่ายรูป และตอนนี้คุณพี่นะครับกำลังชูให้เราดูนะครับนี่คืองูป้องทองนะครั้บซึ่งกำลังขดตัวอยู่เหนือศีรษะของเรานะตัวใหญ่มาก
โอ โอ้ ของจริงนะเนี่ย โอ้ตัวใหญ่อ่ะ โอ้
ในการล่องแพเนี่ยนะครับมันจะมีจุดแวะพักนะครับให้เราทำกิจกรรมอย่างเช่นการโดดเชือกแบบเมื่อกี้นะครับหรือว่าเราจะนั่งชมวิวบรรยากาศหรือมีจุดที่เราสามารถลงไปเล่นน้ำได้นะครับและตรงจุดนี้เนี่ย Mua Mark ก็ไม่พลาดโอกาสในการเก็บบรรยากาศนะครับ360 องศานะครับให้ทุกคนมาล่องเองเพื่อสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติและน้ำที่เย็นสบายในจังหวัดพังงานะครับไม่น่าเชื่อว่ามีสถานที่สวยๆอย่างนี้แอบซ่อนอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ส่วนเส้นทางเดินทางมาที่สุทินกรุ๊ปนะครับก็ไม่ยากมากมายนะครับเพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ย Mua Mark ได้มีการ บอกเลยนะครับว่าลงรายละเอียดให้แล้วนะครับพิมพ์ไปเลยครับล่องแพไม้ไผ่สุทินกรุ๊ปนะครับมีเบอร์โทรติดต่อให้นะครับแล้วก็ตรงจุดนี้สามารถแคมปิ้งได้ด้วย ที่ต่อมานะครับคือประภาคารเขาหลักนะครับซึ่งแน่นอนว่า Mua Mark เนี่ยตาม GPS มาเลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าสามารถเดินทางไปถึงได้แต่ว่าพระเจ้าพอมาถึงจริงๆแล้วนะครับเราไม่สามารถเดินทางไปถึงได้ ทุกคนลองซูมครับเห็นประภาคารไหมครับลิบลิ่วอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วเราจะไปยังไงนะครับนอกจากจะพายเรือไปแต่เนื่องจากว่า Mua Mark เนี่ยดูจากรีวิวมานะครับเห็นเขามีทางเดินแต่ที่ไหนได้ไม่มีทางเดิน Mua Mark เลยถามเขาดูครับสุดท้ายถึงได้รู้ว่าอ๋อต้องรอเป็นตอนเย็นนะครับเพื่อน้ำเนี่ยมันจะลงไประดับหนึ่งนะครับและเราสามารถเดินไปถึงประภาคารและขึ้นไปที่ประภาคารได้นั่นเองครับไม่งั้นโปรดเอาเรือออกไปแล้วดูคลื่นสิครับเราควรพายออกไปไหมล่ะครับมันก็ไม่ควรพายอีกเหมือนกัน ที่ต่อมานะครับที่เราจะพูดถึงคือหาดนางทองเขาหลักนะครับซึ่งอยู่กับใกล้ๆนะครับกับประภาคารซึ่งเวลาที่เราเดินทางมานะครับเราสามารถจะมาทางโรงแรมนั้นก็ได้หรือเราจะมาทางหาดนางทองนี้ก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าจริงๆแล้ว Mua Mark แนะนำว่าเราควรมาที่หาดนางทองนี่นะครับเพื่อที่จะเดินไปที่ประภาคารนะครับสาเหตุเพราะว่าบอกตรงว่า Mua Mark พลาดเองนะครับเพราะ Mua Mark นะครับเดินทางผ่านโรงแรมโดยที่ไม่ได้ไปพักตรงนั้นนะครับง่ายๆคือเดินทะลุลัดมาเลยนะครับทั้งที่จริงๆเขาไม่ผ่านนะครับแต่ว่าด้วยความไม่รู้ครับเราเดินมาเลยแบบเลยตามเลยนะครับตอนนี้ก็เลย Mua Mark ย้อนกลับมานะครับข้ามมาอีกที่หนึ่งก็คือหาดนางทองที่สามารถจะเดินไปได้เหมือนกันแต่เราไม่สามารถเดินไปได้เพราะว่ายังเช้าอยู่นะครับมันจึงมีแค่ประภาคารลิบลิ่วอันจิ๋วอันนี้แหละครับเพราะงั้นวันนี้ Mua Mark ขอถ่ายรูปตรงนี้เป็นที่ระลึกแทนก็แล้วกันนะครับประภาคารตัวตรงกลางน้ำไม่ได้ไปเอาเป็นประภาคารตรงนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับอย่างน้อยก็ได้รู้ว่าเรามาถึงแล้วครับ อีกหนึ่งเรื่องสุดแปลกที่สำคัญนะครับสำหรับที่นี่หาดนางทองนะครับนั่นก็คือนะครับตรงจุดนี้นะครับเป็น unseen เพียงไม่กี่ที่เท่านั้นนะครับที่ทรายที่พื้นเนี่ยมันไม่ใช่สีธรรมดาทั่วๆไปครับแต่เป็นสีดำนะครับหรือหาดทรายสีดำซึ่งเป็น unseen ของจังหวัดพังงาซึ่งก่อนที่เราจะไปดูตัวของทรายสีดำกันเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ Mua Mark ขอมาถ่ายรูปตรงนี้เป็นที่ระลึกก่อนนะครับเพื่อให้รู้ว่าเราได้มาที่หาดนางทองเขาหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะฮะไปดูตัวทรายสีดำที่ว่ากันเลยดีกว่านะครับว่ามันคืออะไรนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเราจะเห็นนีโม่เป็นสัญลักษณ์นะครับ ทำหน้าประหลาดดีนะครับแปลกๆนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ไอตัวนั้นทำหน้าแปลกไม่พอไอตัวนี้ทำหน้าละลื่น เพราะงั้นถ้าคุณได้เห็น2ตัวนี้นีโม่นะครับแสดงว่าคุณได้มาถูกที่แล้วนั่นเองครับผมเอาละครับไปดูทรายสีดำกันดีกว่านะครับทรายสีดำดังกล่าวนะครับนี่ไม่ได้เกิดจากการทำเองแต่อย่างใดนะครับแต่มันคือแร่ดีบุกนะครับที่มีอยู่มากในบริเวณนี้สุดๆเลยนะครับนะในอำเภอตะกั่วป่านี้ซึ่งในอดีตนะครับต้องบอกว่าอำเภอแห่งนี้เคยทำแหล่งอุตสาหกรรมทำเหมืองนะครับแร่ริมชายฝั่งซึ่งมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับดังนั้นแล้วมันจะปรากฏอยู่ตรงนี้ตามคำขวัญจังหวัดพังงานะครับคือแร่หมื่นล้านนะครับและมันเป็นสีดำจริงนะครับไม่ได้มาโปรยหน้าเอาแต่อย่างใดนะครับตรงจุดนี้นะครับในอดีตเนี่ยหาดทรายแห่งนี้จะมีคลื่นซัดแร่ดีบุกขึ้นมานะครับชาวบ้านจะตักมากองรวมกันนะฮะแล้วก็นำใส่ รางนะครับแล้วก็ทำการล้างน้ำแล้วก็แยกทรายทะเลที่มีน้ำหนักเบาออกนะครับให้เหลือแต่ทรายสีดำก่อนนำไปแยกเอาแร่ดีบุกออกมาขายอีกทีนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าขุดแล้วจะเห็นเลยครับดำปีทั้งหมดเลยละครับเนี่ยหลังจากหมดยุคนะครับเหมืองแร่ไปครับจังหวัดพังงาก็เข้าสู่ยุคท่องเที่ยวนะครับก็คือขึ้นทะเลตามธรรมชาติก็ซัดขึ้นไปแล้วก็เอากลับลงไปนะครับขึ้นไปขึ้นมาจนครั้งสุดท้ายมันกลายเป็นหาดสีดำทั้งหมดนะครับก็เป็น unseen ที่แปลกมากๆนะครับแล้วก็เด่นสะดุดตาสุดๆเลยใครที่มานะครับก็อย่าลืมถ่ายรูปตรงจุดนี้ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นจะถือว่าคุณไม่ได้มาโอ้นั่นแหละครับคือประภาคารที่เราต้องไปนะครับแต่ Mua Mark ไปไม่ได้แม่งไกลเกินนะครับเมื่อกี้ซูมเอา และนี่คือภาพรวมบรรยากาศนะครับของหาดนางทองที่ว่านี่นะครับซึ่งแน่นอนว่าแม้กระทั่งหาดทรายที่อยู่ในน้ำครับหรือใกล้น้ำก็มีผสมตัวแร่ดีบุกที่ว่านะครับเป็นสีดำผสมผสานอยู่ในเนื้อทรายด้วยเหมือนกันครับไม่ว่าจะขูดตรงไหนนะครับด้านล่างก็ยังมีสีดำนะครับผสมกันสลับกับตัวของทรายธรรมชาติอยู่นะครับและนี่ก็คือ unseen highlight อันนึงที่ถ้าเกิดเราได้มาแล้วเราจะรู้เลยครับว่าที่นี่แปลกแต่จริงครับผม ที่ต่อมาครับอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่นะครับซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีธรรมชาติสวยงามนะครับแล้วก็เป็นชายหาดแล้วก็เป็นลักษณะคือป่าชายเลนนะครับมีน้ำตกด้วยนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าถ้าได้ใครได้มาเที่ยวและมาชมนะครับจะรู้ได้ถึงบรรยากาศที่มีความเงียบร่มรื่นแล้วก็เหมาะแก่การแคมปิ้งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวตาม Mua Mark มาครับ Mua Mark จะพาทุกคนไปดูความอุดมสมบูรณ์และความสงบร่มรื่นของที่นี่กันนะครับ มีอยู่หลายคนเลยทีเดียวนะครับที่เวลาเดินทางมาแล้วเนี่ยจะติดใจมากๆครับต้องมาพักซ้ำนะครับเพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ทางเดินเข้ามานะครับมันทำให้รู้สึกถึงความสงบและก็เงียบครับรวมไปถึงในเรื่องของบรรยากาศลมเย็นๆนะครับที่มาจากทางฝั่งทะเลนะครับเวลาเดินทางเข้ามาแล้วนะครับจะเห็นรู้สึกว่าเฮ้ยมันร่มรื่นแล้วมันก็สงบมากๆนะครับสมกับที่มันเป็นอุทยานแห่งชาติจริงๆนะครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติเทือกเขากระไดนะครับมีชายหาดอยู่2แห่งนะครับคือหาดเขาหลักแล้วก็หาดเล็กนะครับตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ Mua Mark ชอบมากที่สุดเลยนะครับเพราะเวลาเราเดินทางมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีเส้นทางศึกษาทางธรรมชาติด้วยนะครับแต่ว่า Mua Mark เนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าไปตรงนั้นนะครับเพราะว่าไม่ได้พักณตรงที่แห่งนี้นะครับแต่ก็อยากจะมาเก็บวิวบรรยากาศดีๆนะครับแล้วก็อยากจะรู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะคำว่าเงียบสงบกับธรรมชาติมันเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นลักษณะที่แบบเดินให้ดูนะครับว่าทรายเนี่ยคือเนียนมากนะครับโอ้โหแล้วก็บรรยากาศชิลๆในการนั่งชิงช้านะครับโลไปโลมาเย็นๆนะครับถ้าไม่มีหรือไม่ติดงานอะไรฟังเพลงไปเรื่อยๆปล่อยเวลาสบายๆก็แน่นอนครับ ต้นไม้หักแน่นอนครับคือน้ำหนัก Mua Mark มันทะลุไป80กว่าแล้วครับผม <laughs> โอเคครับลงดีกว่าครับอย่าไปอยู่ตรงนั้นนานนะครับเดี๋ยวคนอื่นจะหาว่า Mua Mark ทำหักตอนนี้ Mua Mark กำลังเดินลงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อสัมผัสบรรยากาศที่เท้าเราเนี่ยเหยียบผืนทรายนะครับปนน้ำนิดๆนะครับทำให้รู้สึกได้เลยว่ามันค่อนข้างธรรมชาติแล้วก็ใสมากๆตอนนี้ Mua Mark ก็รู้สึกถึงคำว่าบรรยากาศนะครับถ้าไม่ติดอะไรเยอะไม่เดินทางต่อก็คงอยากจะพักที่นี่เหมือนกันละครับเพราะว่าถ้าได้มาสักครั้งหนึ่งก็คงจะติดใจไม่ใช่น้อยครับ เห็นไหมครับพอถัดออกไปปุ๊บจะมีจุดหนึ่งที่เรียกว่าจุดการกางเต็นท์นะครับหรือลานกางเต็นท์ซึ่งเราสามารถมาพักผ่อนธรรมชาติณตรงนี้ได้นะครับ ดูวิวไปนะครับเป็นทะเลนะครับแล้วก็ทำอาหารสักนิดนึงกินกับครอบครัวนะครับโอ้โหมันสุดแสนจะฟินจริงๆเลยล่ะครับและนี่คือบรรยากาศโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับรวมไปถึงตรงจุดนี้ก็จะมีบ้านพักสำหรับให้เราเนี่ยมาพักผ่อนณตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่อยากจะกางเต็นท์นะครับก็ถือเป็นมุมพักผ่อนที่ควรมาอย่างยิ่งเลยต่อมาครับวัดสุวรรณคูหานะครับหรือวัดถ้ำ เป็นวัดโบราณเก่าแก่นะครับของจังหวัดพังงานะครับซึ่งแน่นอนว่าลิงเยอะพอสมควรนะครับ เอากล้วยมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Mua Mark เนี่ยหิ้วมา2หวีนะครับหมดอย่างรวดเร็วนะครับแถมไม่พอยังมาขอเพิ่มอีกต่างหากนะครับณตรงจุดนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญมากๆนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอตะกั่วทุ่งนะครับบริเวณใกล้กับท่าเรือท่องเที่ยวอ่าวพังงานะครับเป็นวัดที่มีความเก่าแก่ทางโบราณคดีแล้วก็ทางประวัติศาสตร์นะครับมีถ้ำที่อยู่ด้านในนะครับซึ่งเป็นถ้ำน้อยใหญ่มากมายซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ย Mua Mark จะขออนุญาตไหว้ทางเข้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินทางเข้าไปเพื่อดูความสวยงามนะครับและดูความลึกลับที่เป็นธรรมชาตินะครับ แค่ปากทางเข้าก็รู้แล้วครับว่าเป็นถ้ำที่มีความสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างตระการตาในมุมของ Mua Mark นะครับเพราะว่าในจุดที่เป็นทางแยกหรือทางเดินต่อๆไปเนี่ยมันจะมี ช่องแยกต่างๆอย่างเช่นพระนอนองค์นี้นะครับจะมีด้านหลังนะครับจะมีบันไดเดินขึ้นไปสักการะพระด้านบนได้อีกด้วยนะครับแล้วก็จะมีถ้ำด้านในที่ลึกเข้าไปอีกนะครับ เห็นไหมมีจุดหลายจุดเลยนะครับที่สามารถเก็บภาพสวยๆนะครับมุมดีๆนะครับเพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยเป็นถ้ำที่มาจากทางธรรมชาตินะครับแล้วก็มีการก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ดูเหมาะแก่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาเป็นเสม็ดนางชีแอทฮิลนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยชอบเดินทางมาเพื่อเก็บวิวบรรยากาศพระอาทิตย์ยามเช้าและยามเย็นนะครับซึ่งถ้าใครได้มาเนี่ยต้องมาแวะนะครับถึงจะรู้ว่าที่นี่นิยมอย่างแท้จริง เอาละครับวิว360องศาเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราไม่ควรพลาดเลยคือเสม็ดนางชีบูทีคนะครับที่ติดกันนะครับแต่ได้วิวคนละแบบซึ่งเวลาเดินทางตรงนี้ขึ้นมานะครับ Mua Mark เนี่ยสัมผัสได้ตั้งแต่การเดินทางขึ้นมานะครับว่ามีความต่างกันมาก แต่เหมือนกันที่ทางชันมากนะครับตรงจุดนี้เท่านั้นที่เหมือนกันแต่ถ้าเป็นเรื่องของวิวนะครับมันจะได้บรรยากาศคนละ feel กันเลยนะครับเพราะงั้นคนที่เดินทางมาต้องเก็บทั้งสองที่นะครับถึงจะเรียกว่าสุดยอดอย่างแท้จริงครับผม วิวคนละแบบกันเลยนะครับ เอาละครับที่มาครับต่อมาคือถ้ำแก้วนะครับเป็นอีกมุมหนึ่งที่ Mua Mark เฝ้ารอและเฝ้าฝันมานานมากแสนนานนะครับซึ่งต้องล่องเรือออกมานะครับเพื่อที่จะลอดถ้ำตามจุดต่างๆนะครับแล้วก็เข้าไปสู่ ช่องเขาต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งในป่านะครับหรือถ้ำลอดหรือข้างๆริมเขานะครับซึ่งแน่นอนว่าตรงจุดนี้นะครับทำให้ Mua Mark รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มัน unseen ประเทศไทยชัดๆมีอีกหลายที่เลยทีเดียวครับที่ต่างประเทศชอบที่จะเดินทางมาแต่คนไทยมักไม่ค่อยรู้นะครับเพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะครับที่เราจะต้องลอดเข้าไปในถ้ำนะครับเพื่อดูรายละเอียดของลักษณะถ้ำนะครับหินงอกหินย้อยบรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกที่อิ่มเอิบใจครับต่อมาครับคือเขาตาปูเขาพิงกันครับซึ่งเป็นเขาตะปูคล้ายๆตะปูบางคนเขาเรียกตะปูนะครับแต่จริงๆมันคือเขาตาปูนะครับหรือเขาเจมส์บอนด์มีคนชอบเรียกแบบนี้นะครับเพราะว่าทำเลตรงจุดนี้เป็นทำเลที่ใช้สำหรับการถ่ายทำเจมส์บอนด์มาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยหลายๆคนจะรู้จักเขาตาปูในนามของเขาเจมส์บอนด์นะครับหรือสถานที่แห่งเจมส์บอนด์นะครับแต่สำหรับบางคนก็เรียกเพี้ยนนะครับเป็นตะปูเพราะว่ามันลักษณะคล้ายตะปูลงมารวมไปถึงอันนึงครับที่เป็นไฮไลท์ก็คือเขาพิงกันนะครับเป็นเขาที่มีลักษณะของการพิงต่อกันนะครับเป็นลักษณะแบบสามเหลี่ยมซึ่งทำให้รู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยนะครับมันสวยจริงๆต่อมาครับเกาะปันหยีครับซึ่งเดินทางมาแล้วต้องมีการแวะนะครับเพราะว่าวันนี้ Mua Mark จะมาทานอาหารที่เกาะปันหยีนะครับที่เป็นแหล่งอาหารทะเลนะครับที่ทำให้ Mua Mark รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละใช่เลยนะครับอาหารอร่อยไม่พอในเกาะนี้ยังมีความลับด้วยครับนั่นก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็แหล่งของการซื้อสินค้าจากชาวบ้านหรือชุมชนนะครับเพราะว่าเกาะแห่งนี้ไม่ธรรมดานะครับสาเหตุเพราะว่ามี จุดไฮไลท์อีกอันหนึงที่เป็นตำนานนั่นก็คือสนามฟุตบอลกลางน้ำครับผมเป็นความมุ่งมั่นนะครับของเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับที่อยากจะมีทีมฟุตบอลเป็นของตัวเอง ก็เลยมีการสร้างสนามฟุตบอลกลางน้ำขึ้นมา และก็เป็นตำนานตลอดไปของชาวพังงานะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ Mua Mark ด้วยนะครับเดี๋ยว Mua Mark จะขอตัวไปใช้หนี้ทั้งหมดก่อนนะครับสวัสดีครับ